สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะครับผม เช้าตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณเจ็ดโมงนะครับ เจ็ดโมงเช้านะครับ เจ็ดโมงเช้าครับผมจะแต่งตัวเสร็จนะครับ แล้วก็มานั่ง ประมาณหกโมงห้าสิบนะครับผมก็แต่งตัวเสร็จแล้วก็มานั่ง ทานกาแฟนะครับผม ก็มีขนมปังนะครับกับกาแฟ กาแฟไม่ใส่ Coffee Mate นะครับ ชอบกินกาแฟดำนะครับผม ขนมปังนะครับ วันนี้พวกเด็กๆทั้งสองก็ยังไม่ลุกขึ้นจากที่นอนนะครับ ใกล้ๆจะลุกขึ้นแล้วนะครับ รู้สึกตัวแต่ยังไม่ลุกกัน ครับเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูอะไรกันนะครับผม ตามกันมาเลยครับ ข้างบ้านก็เริ่ม เริ่มหญ้าเริ่มรกแล้วนะครับ อาทิตย์นี้ต้อง ตัดหญ้าข้างบ้านนะครับ ภูเขาครับ อาทิตย์นี้เดี๋ยวผมจะบูรณะนะครับ บูรณะ คอกนี้ผมเคยเป็นคอกไก่นะครับ คอกไก่นะครับ เมื่อก่อนประมาณสักสามปีสี่ปีที่แล้วนะครับ ผมทำไก่แล้วก็เลี้ยงไก่บ้านนะครับ เลี้ยงไก่บ้านนะครับ อาทิตย์นี้เดี๋ยวผมจะบูรณะให้มันเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมกันนะครับผม กลับบ้านไปกินกาแฟต่อครับ ครับ เดี๋ยวถ้าอาทิตย์นี้ผมไม่ติดภาระเร่งด่วนอะไรเดี๋ยวผมก็ทำการบูรณะนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนนะครับ ให้มันเป็นอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับผม